เมื่อเราพ่นสีพื้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อสีพื้นทำการเซตตัวประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะฮะ มันจะเซตตัวลงดูดชิ้นงานแบบนี้เลยนะฮะ แล้วแบบนี้แหละฮะที่เขาเรียกว่าสีโป๊วขึ้นขอบ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่างจ่อยนะฮะวันนี้มีน้องหนึ่งคนนะฮะสอบถามกันเข้ามานะฮะก็เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆอยู่เลยนะฮะก็อายุงานประมาณสัก 4-5 เดือนนะฮะก็ถือว่าเจอปัญหาแล้วก็นำเอาปัญหามาถามผมนะฮะก็ได้ส่งรูปภาพ2รูปภาพนี้นะฮะก็คือโป๊แล้วสีโป๊วขึ้นขอบแบบนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ในจออาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะผมจะซูมให้เพื่อนๆเห็นนะฮะ นี่นะฮะ มันขึ้นขอบเป็นลักษณะเป็นรูปสีโป๊เลยนะฮะสีโป๊หมดตรงไหนสีพื้นมันก็จะขึ้นขอบตรงนั้นเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นปัญหาสำหรับมือใหม่พอสมควรนะฮะผมขออนุญาตน้องท่านนั้นแล้วนะฮะน้องเจมนะฮะผมก็ขออนุญาตน้องเจมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะน้องเจมก็อนุญาตให้ผมทำคลิปได้นะฮะกับรูปภาพนี้นะฮะเพราะว่าอาจจะพิมพ์อธิบายเนี่ยมันจะเห็นภาพได้ไม่ชัดเจนนะฮะผมก็เลยอัดคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วก็ให้น้องเจมดูด้วยนะฮะก็ลักษณะแบบนี้นะฮะผมถามน้องคนนั้นว่า ตอนขัดสีโป๊เสร็จเนี่ยเราได้ใช้มือเช็คเปล่าใช้น้ำลูบดูหรือเปล่าแล้วก็ใช้แสงเงาเช็คดูหรือเปล่านะฮะก็ปรากฏว่าน้องเขาบอกว่าเขาเช็คหมดแล้วนะฮะโดยการใช้มือลูบดูนะฮะก็ไม่สะดุดมือนะฮะใช้น้ำราดลงไปเช็คแสงเงาแล้วก็ไม่เป็นคลื่นนะฮะแต่พอพ่นสีพื้นไปปุ๊บก็จะเกิดปัญหาตามรูปเลยนะฮะก็ให้ผมวิเคราะห์ว่าทำไมถึงเกิดแบบนี้นะฮะผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะฮะสิ่งที่ผมจะวิเคราะห์ในตอนเนี้ยก็คือประสบการณ์ที่ผมได้เจอมานะฮะเพื่อนๆท่านไหนที่เจอปัญหาแบบนี้แล้วมองต่างจากผมนะฮะก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้นะฮะเพื่อแบ่งปันความรู้กันนะฮะเพราะว่าผมอาจจะไม่ 100% ปัญหานี้อาจจะเป็นปัญหาที่มีประสบการณ์มากกว่าผมเนี่ยอาจจะรู้ก็สามารถพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะฮะว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะมาช่วยกันแชร์ประสบการณ์นะฮะว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรโอเคนะฮะ ผมขอสันนิษฐานก่อนนะฮะว่าเมื่อเราลูบแล้วเนี่ยมันไม่สะดุดมือเอาน้ำราดแล้วเนี่ยมันไม่สะดุดตานะฮะก็ถือว่าเตรียมที่จะพ่นพื้นแล้วนะฮะแต่พอพ่นพื้นเสร็จมันเกิดแบบนี้ผมฟันธงไปถึงเรื่องรอยกระดาษทรายนะฮะวิธีการเปิดปากแผลนะฮะอันนี้คืองานของผมนะฮะผมจะเอามาให้ทุกคนดูนะฮะวิธีการเปิดปากแผลนะฮะอันนี้คืองานกันชนนะฮะเวลาเราเปิดปากแผลเนี่ยเราควรที่จะใช้กระดาษทรายเบอร์ 80 เท่านั้นนะฮะในการเปิดปากแผลนะฮะเพราะว่ากระดาษทรายเบอร์ 80 เนี่ยเป็นกระดาษทรายที่หยาบพอสมควรนะฮะแล้วจะทำให้สีโป๊ของเราเนี่ยยึดเกาะกับชิ้นงานที่เราโป๊ลงไปนะฮะถ้าเพื่อนๆใช้เบอร์ 120 หรือเบอร์ที่สูงกว่านั้นนะฮะผมไม่แนะนำนะฮะเบอร์ที่ สมควรที่สุดที่ผมใช้มาตลอดแล้วไม่มีปัญหาก็คือเบอร์ 80 นะฮะ แล้วที่สำคัญนะฮะการเปิดปากแผลเพื่อนๆดูตรงนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมฮะที่ผมวงไว้ มันจะเป็นการเปิดปากแผลแบบปุยฝ้ายแบบไม่แน่นนะฮะถ้าเพื่อนๆไปโป๊นะจุดนี้นะฮะรับรองได้เลยนะฮะว่าสีโป๊ของเพื่อนๆเนี่ยจะไม่เกาะกับชิ้นงานถึงเกาะก็เกาะไม่ดีนะฮะอายุการใช้งานของสีโป๊มันจะหลุดล่อนได้ง่ายกว่าปกตินะฮะแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้สีโป๊ขึ้นขอบได้นะฮะถ้าเพื่อนๆไปโป๊ตรงนี้นะฮะ ก็แนะนำนะฮะให้เพื่อนๆเปิดปากแผลให้แน่นแบบนี้จะดีกว่านะฮะ ประมาณตรงนี้นะฮะ ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะฮะไม่เอาแบบปุยฝ้ายปุยเมฆแบบนี้ไม่เอานะฮะเพราะว่ามันจะทำให้งานของเราเสียหายในภายภาคหน้าได้นะฮะแล้วที่สำคัญนะฮะพอเราขัดสีโป๊เสร็จนะฮะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมฮะพอเราเปิดปากแผลแล้วโป๊ไปเนี่ยถ้ามันดีจริงนะฮะขอบสีโป๊ของเพื่อนมันจะดูเรียบเนียน แน่นนะฮะอยากจะซูมให้ดูนะฮะว่ามันเรียบเนียนยังไงมันแน่นยังไงนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ความแน่นของสีโป๊เนี่ยมันจะมีให้เห็นมันจะไม่มีความเงาของแลกเกอร์หลงเหลืออยู่นะฮะถ้ามันมีความเงาของแลกเกอร์นั่นเท่ากับว่าสีโป๊ขึ้นขอบ 100% นะฮะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมฮะขอบสีโป๊ของผมเนี่ยมันจะไล่ระดับจากหนาไปหาบางเลยนะฮะจะไม่มีความเงาของขอบสีโป๊ขึ้นเลยนะฮะแล้วที่สำคัญนะฮะพอได้ประมาณนี้แล้วนะฮะเพื่อนๆเห็นอะไรตรงนี้ไหมฮะ อันนี้คืองานจริงของผมเลยนะฮะเอามาแฉให้เพื่อนๆดูทุกคนนะฮะเพื่อนๆเห็นเงาตรงนี้ไหมฮะ ตรงนี้นะฮะแนะนำเลยนะฮะว่าลงกระดาษทรายให้เต็มนะฮะผมจะใช้เบอร์320นะฮะในการก่อนพ่นสีพื้นนะฮะตรงนี้นะฮะเพื่อนๆสังเกตยังเห็นความเงาของแลกเกอร์อยู่เลยนะฮะไม่ได้นะฮะภาพนี้นะฮะจะเห็นชัดมากกว่านะฮะ ตรงนี้จะเป็นรอยกระดาษทรายแบบแน่นหนานะฮะถือว่าเป็นรอยกระดาษทรายที่แข็งแรงพอสมควรนะฮะแต่ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะ จะมีความเงาของแลกเกอร์อยู่นั่นเท่ากับว่าตรงเนี้ยยังไม่โดนกระดาษทราย 100% นะฮะอยากให้เพื่อนๆขัดให้เหมือนตรงนี้นะฮะตรงนี้ไม่เอานะฮะก็สันนิษฐานว่า แผลแบบนี้ที่ขึ้นขอบแบบนี้นะฮะเกิดจากเราเปิดปากแผลไม่แน่นพอนะฮะเมื่อเราพ่นสีพื้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อสีพื้นทำการเซตตัวประมาณ5นาที10นาทีนะฮะมันจะเซตตัวลงดูดชิ้นงานแบบนี้เลยนะฮะแล้วแบบนี้แหละฮะที่เขาเรียกว่าสีโป๊ขึ้นขอบน้องคนนั้นนะฮะก็สามารถที่จะเอาชิ้นงานที่ผิดพลาดเนี่ยไปเป็นครูได้นะฮะอย่าเพิ่งท้อนะฮะต้องบอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะฮะทุกคนผิดพลาดกันได้ถ้าให้ผมเปรียบเทียบเล่นๆนะฮะเหมือนตอนเราเป็นเด็กๆแล้วเราฝึกปั่นจักรยานนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนนะล้มทุกคนเจ็บทุกคนหัวเข่าถลอกทุกคนไม่น้อยก็มากนะฮะไม่มีใครคนไหนหรอกครับที่ฝึกขับรถจักรยานแล้วไม่ล้มเลยไม่เลือดออกเลยนะฮะต้องบอกว่าทุกคนเลือดออกทุกคนนะฮะไม่มากก็น้อยนะฮะแล้ววันนี้ผมบอกได้เลยว่า ผมขับรถจักรยานได้คล่องกว่าเด็กอนุบาล เพราะอะไร เพราะว่าประสบการณ์สอนให้เรารู้ว่าขับแบบนี้จะล้มหรือไม่ล้ม ขับแบบนี้อันตรายหรือเปล่าใช่ไหมฮะ ต้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องเจมส์ด้วยนะฮะ อายุงานเราแค่ 3-4 เดือนนะฮะ ก็เจอแบบนี้อย่าเพิ่งท้อนะฮะ พวกรุ่นพี่เจอกันแบบนี้ทุกคนนะฮะ เก็บเอางานที่ผิดพลาดของเราเนี่ยมาเป็นครูพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะฮะ คนที่รู้แล้วก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะฮะว่าสามารถแก้ไขปัญหาอาการแบบนี้ยังไงนะฮะ แต่คนที่ยังไม่รู้นะฮะก็สามารถที่จะอ่านคอมเมนต์หรือว่าถามผู้รู้นะฮะ หรือว่าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วลองเอาไปทำตามดูได้นะฮะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ให้กำลังใจผมโดยการกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่ง เพราะว่าทุกคนจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะฮะว่าช่างจ่อยคนนี้จะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอ จะเอางานผิดพลาดไหนมาแบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ